พรจากปากแม่ไม่สามารถที่จะช่วยทำให้มนุษย์มีความสว่างไสวได้หรอก ไม่สามารถและแม่ก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าพรใดก็แล้วแต่พรใดจากใครเทวดาสูงส่งแค่ไหนก็ตามแต่ต่อให้พระผู้สูงส่งขนาดไหนก็ตามแต่ ไม่สามารถที่จะให้พรลูกนี้เจอแสงสว่างได้ เพราะแสงสว่างนั้นมันอยู่ในตัวลูกอยู่แล้ว พรที่ดีที่สุดก็คือพรที่เกิดจากการ กระทำของลูกนั่นเอง ลูกรู้ไหมลูก มนุษย์เรานี้มีความสำเร็จก่อเกิดได้มันเกิดจากตัวเราล้วนๆนะลูกมันเกิดจากตัวเราทั้งหมดนะลูก มันไม่ได้เกิดจากเทพเทวดาที่ไหนประทานมาให้ไม่มีแล้ว ถูกไหมลูก เทวดาเนี่ยเป็นผู้ฉวยโอกาสก็มี มนุษย์เกิดความสำเร็จด้วยตัวเองแล้วก็อุปโลกมนุษย์มาบอกว่าขอบคุณขอบน้ำใจมากนะ เป็นฝีมือแม่แน่เลยบางทีไม่ได้ทำนักลูก มนุษย์มาบอกว่าสำเร็จเพราะแม่แน่ๆเลย มันมีเทวดาผู้ฉวยโอกาสก็มี เทวดาผู้ที่ไม่ฉวยโอกาสก็มี ทำก็ว่าทำ ถูกไหมลูกเทวดาบางคนทำก็ว่าทำแต่เทวดาบางคนไม่ได้ทำมนุษย์บอกว่าขอบจิตขอบน้ำใจมากนะช่วยเหลือเลยเนี่ยได้เทวดาที่ช่วย
ครับ ครับ
ฉวยโอกาสก็มีไงลูกตอบทันทีกูช่วยมึงเนี่ยยังเหนื่อยเลยเนี่ยนะ
ครับ
ช่วยมึงเนี่ยยังเหนื่อยเลยนะ เอาแล้วลูกถึงเวลาตอบแทนสุดท้าย เพิ่งจะผ่านพ้นความอะไรลูก เพิ่งจะผ่านพ้นความเหนื่อยจากเรื่องที่ วิงวอนขอมาแท้ๆเพิ่งจะผ่านพ้นมาแท้ๆสรุปสุดท้ายก็ต้องมาโดนอะไรลูก เทวดาฉวยโอกาส ดังนั้น ทางรอดทางสดใสของชีวิตพรที่ดีที่สุด ที่ไม่เหนือบากกว่าแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วก็ที่สำคัญคือไม่โดนหลอกแน่นอนก็คือพรที่เกิดจากการกระทำของลูกพรนี้มันมีวิธีการให้พรอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะต้องรู้เหตุของปัญหา เอาตัวเราเนี่ยไปแก้ปัญหาด้วยการหาเหตุให้เจอเมื่อเจอเหตุแล้วพิจารณาด้วยสติและปัญญา รู้ว่าเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็ใช้ปัญญาที่มีอยู่ถ้าเกิดตัวเรายังปัญญายังไม่พอก็ต้องหาคนที่มีปัญญามากกว่ามาช่วยแก้ไข คนเราบางทีเนี่ยมันสร้างปัญหาขึ้นมาเนี่ย บางทีเลวนะลูกไม่สามารถแก้ได้ตัวเองได้ ก็ต้องอะไรลูกอาศัยผู้อื่นในการช่วยแก้ปัญหา รู้ไหมลูกเทวดาจริงๆแล้วมีหน้าที่อะไร เทวดาจริงๆแล้วคนอื่นบอกช่วยได้แต่แม่บอกว่าแม่มีหน้าที่เป็นกำลังใจที่ดีที่สุด ลูกเริ่มแก้แม่เริ่มช่วย ลูกเริ่มค้นหาทางแห่งแสงสว่างนั้นแม่ก็จะเริ่ม อะไรลูก
ช่วยหนุน ช่วยหนุนครับ
เปิดให้มันเกิดแสงสว่างยิ่งยิ่งขึ้น สมมุติว่าลูกคิดได้หนึ่ง ลูกเอ้ยพอคิดได้หนึ่งแล้วนึกถึงสิลูกมันจะต้องไปทางนี้นะลูก เพิ่มเติมเข้าไปทางนี้ลูกแล้วเดี๋ยวลูกจะเจอสอง แล้วเดี๋ยวลูกจะเจอสามเองนะลูกนะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรลูกตัวเราเนี่ยแหละลูกเป็นผู้ที่ให้พรตัวเองได้ดีที่สุดให้พรแล้วไม่ใช่ให้พรแต่ปากนะพรนั้นคือกำลังใจลูก แล้วเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ ทำให้มันหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่ามืดมนทั้งหลาย แม่เป็นกำลังใจให้ขอให้ลูกผ่านพ้นกับสิ่งนี้ไปได้ นะลูกนะ ถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงจนเกินไป ชักธูปออกมา5 ดอก จุดธูปแล้วก็นึกถึงนี่ขาวทองอุปสรรคนี้แม่ลูกขอ ให้ชีวิตลูกมีกำลังวังชามีปัญญาเปิดทางแสงสว่างนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวลูกได้เถิดแม่จ๋า เท่านี้เองลูก